จะว่าไปแล้วนะครับตลาดการ์ดจอเป็นตลาดที่มีการซอยรุ่นเยอะที่สุดเลยเหมือนกันนะครับซอยรุ่นคืออะไรนะครับคือการเอารุ่นรุ่นหนึ่งรุ่นใหญ่เนี่ยมาแบ่งเป็นรุ่นย่อยนะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเวลาเขาเปิดตัวการ์ดจอเนี่ยเขาเปิดตัวรุ่นท็อปมาก่อนนะครับไม่ว่าค่ายไหนโดยที่ก็เป็น full feature ของสถาปัตยกรรมนั้นๆนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มีการลดราคาลงมาเป็นรุ่นย่อย โดยมีการตัดสเปคเอาตัว Core เอา Streaming Processor อะไรต่างๆ ออกไปเอา วี แรม ออกไป แล้วก็ปรับราคาขายให้มันเหมาะสมตลาดที่ล่างลงมามากขึ้นนะครับไม่ใช่เรื่องที่แย่นะครับเพราะว่าการ์ดจอแต่ละตัวเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้มานานมากแล้วนะครับขอให้อยู่ใน gen เดียวกัน มันก็มักจะเป็นการ์ดซอยรุ่นจากรุ่นใหญ่ทั้งหมดนะครับสำหรับฝั่ง AMD Radeon เองเนี่ยครับก็ได้มีการเปิดตัวรุ่นล่าสุดไปในช่วงงาน Gamescom นะครับโดยที่จะเป็นรุ่นของ Upper Mid Range to High End นะครับหรือว่า Radeon RX เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที แล้วก็ RX เจ็ดพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที นะครับตัวนี้ก็จะเน้นการเล่นเกมในโซนของ ทู เค แล้วก็จะมีปีนไป โฟร์ เค ได้บ้างนะครับราคาเปิดตัวประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ตามลำดับนะครับหลังจากนั้นนะครับนาย Scott Herkelman นะครับที่เป็นตำแหน่ง Senior Vice President และ General Manager ของฝั่ง Graphic Card ของทาง AMD เนี่ยฮะก็ได้มีการมานั่งคุยกับสื่อมวลชนนะครับว่าโอเคเปิดตัวไปแล้วมีอะไรจะถามบ้างนะครับอันนี้สื่อมวลชนก็เลยถามไว้ว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันจะมี line up อะไรออกมาอีกรุ่นหน้าที่เปิดตัวเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ นายสกอตนะครับก็บอกอะไรที่มันดูน่าใจหายเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาบอกมาเลยว่า AMD เนี่ยจะไม่มีการ์ดจอตัวใหม่ที่เป็น gen นี้อีกแล้วนะครับและตอนนี้ Line Up ของ Radeon RX เจ็ดพัน Series ถือว่าครบถ้วนแล้วนะครับแบบนี้นะครับก็หมายความว่าใน gen ของ RX เจ็ดพัน เนี่ยมันก็ไม่มีรุ่นใดที่ต้องเปิดตัวเพิ่มแล้วนะครับเพราะตอนนี้มันมี เจ็ดพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย เอ็กซ์ ที นะครับสองตัวนี้จะอยู่ในกลุ่มของเอ่อ enthusiast grade นะครับก็คือระดับบนจริงๆสำหรับคนที่ไม่เน้นความคุ้มค่าแต่เน้นประสิทธิภาพที่สูงที่สุดนะครับสองตัวนี้มี วี แรม ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบ นะครับแล้วก็ตัวที่เพิ่งเปิดตัวมานะครับก็ เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ ที กับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที นะครับ วี แรม สิบหก กับ วี แรม สิบสอง นะครับก็เหมาะกับการเล่นเกม ทู เค อาจจะมีปีนไป โฟร์ เค บ้างนะครับแล้วก็รุ่นน้องก็จะเป็น RX เจ็ดพันหกร้อย นะครับอันนี้ก็ไม่นับไปพวกตัวที่เป็น Custom จี อาร์ อี ที่ขายในประเทศจีนเพียงอย่างเดียวเนาะเอาเป็นว่าพวกนี้ก็เรียกได้ว่าครบทุก segment แล้วนะครับแต่ว่าผมก็ว่ามันก็ยังไม่ได้ละเอียดสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้จะมีครบทุกตลาดจริงๆแต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้แบบยิบย่อยอะไรมากมายนะครับแต่ว่าผมคิดว่าแบบนี้แหละเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลแล้วนะครับบางทีการ์ดจอเนี่ยเราเห็นว่า มันจะซอยรุ่นย่อยอะไรกันเยอะเหลือเกินนะมี เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ มี เอ็กซ์ ที มีไม่ เอ็กซ์ ที มีรหัสอะไรแปลกๆเข้ามาอีกเยอะแยะเลยนะครับอันนี้จะทำให้ผู้บริโภคนะค่อนข้างงงนะครับว่าสรุปกูใช้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ตัวไหนวะเออเออใช้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย นั่นแหละแต่ว่าเออตัวไหนเดี๋ยวขอกลับไปคิดก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่อาจจะมีการหลอกขายได้บ้างสำหรับพวกร้านอะไรอย่างงี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าการที่ออกมา segment ละรหัสละตัวแบบนี้เป็นอะไรที่เหมาะสมแล้วครับก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ แบบนี้เราตีความยังไงได้บ้างนะครับ ผมคิดว่าเขาก็ตีความได้แค่ว่ารุ่นหลักๆเนี่ยจะไม่มีอะไรเปิดตัวใหม่แล้ว แต่ว่าของฝั่ง เอ ไอ บี Partner เนี่ยอาจจะมีการซอยรุ่นย่อยของชิป จี พี ยู นั้นเนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่ว่าไอตัว กราฟิกการ์ดรุ่นล่าสุดของเขาเนี่ยมันจะไม่มีพื้นฐานอะไรใหม่ และก็ segment ใหม่งอกมาแล้วเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าอันนี้ที่น่าสนใจคือเรายังไม่รู้นะว่ามันเป็นเฉพาะฝั่งเดสก์ท็อปหรือเปล่า หรือว่าฝั่งโน้ตบุ๊กด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เดสก์ท็อปเหมือนจะเต็ม segment แล้ว แต่ว่าทางด้านโน้ตบุ๊กเนี่ย Radeon RX เจ็ดพัน เอ็ม หรือว่า Mobile ทั้งหลายนะครับ มันยังมีแค่กลุ่มตลาด Entry Level ที่ใช้ จี พี ยู Navi สามสิบสาม หรือว่า Navi สามสิบสาม เท่านั้นนะครับ ยังไม่เห็นการ์ดกลุ่มบนของ Radeon RX เจ็ดพัน เอ็ม แต่อย่างใดนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าสมมุติว่านายสกอตเขารวมไปถึง Segment Notebook ด้วยว่าจะไม่มีเปิดตัวอะไรมาใหม่แล้วเนี่ยก็แปลว่า gen นี้โน้ตบุ๊กของ AMD จะยอมให้ฝั่ง NVIDIA นะครับ เพราะว่า NVIDIA เนี่ยเขาครองแทบจะทุก segment อย่างโน้ตบุ๊กแล้วนะครับ แต่ว่าฝั่ง AMD เนี่ยเราแทบไม่ได้เห็นการ์ดจอของ AMD ในแบบ M Series เข้ามาเลยเช่นเดียวกันนะครับ แต่จะว่าไปก็ไม่แปลกนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว gen อื่นๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการ์ดจอ AMD อะไรมากมายในฝั่งโน้ตบุ๊ก gaming อยู่แล้วเนาะ